ในโลกนี้มีประมาณ195ประเทศ195ประเทศขึ้นนะฮะ ตอนนี้ไทยเราเหลือเวลาอีกประมาณสัก4ชั่วโมงครึ่ง
อืมอืม
จะข้ามปีใช่ไหม
ครับ
เรานับถอยหลังเนี่ยอีก4ชั่วโมงกว่านะตอนนี้บรรยากาศที่เขาจัดงานก็เตรียมตัวแล้วล่ะทุกอย่างพร้อมแล้วคือพร้อมตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะพร้อมตั้งแต่เมื่อคืนโดยเฉพาะเวทีใหญ่ๆต้องมีการซักซ้อมกันแต่มีบางประเทศเข้าสู่ปีใหม่ไปแล้วนะครับในโลกนี้นะฮะ7ทวีป195ประเทศประเทศที่ เข้าสู่ปีใหม่ไปแล้วนะครับตอนเวลา5โมงเย็นบ้านเรานะครับก็คือเกาะ คิริติมาตินะครับเกาะคิริติมาติหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกท่านผู้ชมฮะ มีเวลาที่เร็วกว่าประเทศไทยก็ประมาณ7ชั่วโมงนะ แล้วก็เริ่มเข้าศักราชใหม่ไปแล้วตั้งแต่บ้านเรา5โมงเย็นของเขา ยิงพลุกันแล้วฮะ
อ๋อโอ้โห
แต่เป็นหมู่เกาะประเทศเกาะเล็กๆนะครับถัดมาก็คือเข้าไปแล้วนะฮะปีใหม่ไปแล้วก็คือนิวซีแลนด์ฮะ นิวซีแลนด์ก็เร็วกว่าเรา6ชั่วโมงนี่ฮะ อันนี้ที่ประเทศไหน นี่นิวซีแลนด์ฮะท่านผู้ชมฮะ
นิวโอ้โห
นิวซีแลนด์ตอน6โมงเย็นนะฮะประมาณ6โมงเย็น เห็นไหม เขายิงพลุไปแล้วเขาเที่ยงคืนแล้วอ่ะ
โอ้
เขาเที่ยงคืนไปแล้วเขาเที่ยงคืนมา1ชั่วโมงกว่าแล้ว
ห่างจากเรา ห่างจากเราประมาณ6 ชั่วโมงเลย
ใช่เขาเร็วกว่านะ
นะ เออ
แล้วก็เดี๋ยวก็ออสเตรเลีย อันนี้ออสเตรเลียเปล่า อ๋อนิวซีแลนด์อยู่นะ นี่ ออสเตรเลียที่อาจารย์เอ็ดดี้อัษฎายมนาคอยู่ นี่นะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี่แหละฮะ18นาฬิกา19นาฬิกานะครับแล้วก็ประเทศที่เริ่มเขาดาวในฝั่งที่กลุ่มที่เร็วกว่าไทยสักชั่วโมง2ชั่วโมงก็จะเป็นเวลาประมาณเดี๋ยว4ทุ่ม5ทุ่มก็จะเป็นอะไรฮะญี่ปุ่นเกาหลีจีน เพราะเขาเร็วกว่าเราชั่วโมง2ชั่วโมง
เออเออเออ
นะฮะ ฉะนั้นเรากำลัง4ทุ่ม5ทุ่มของญี่ปุ่นเกาหลีจีนเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ประเทศสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมฮะประเทศสุดท้ายที่เข้าสู่ปีใหม่ในบรรดา190กว่าประเทศเกือบ200ประเทศประเทศที่เฉลิมฉลองสุดท้ายเลยก็คือเป็นหมู่เกาะเหมือนกันครับคืออยู่เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ฝั่งซ้ายใช่ไหมฮะฝั่งซ้ายนี่คือ เอ๊ะต้องฝั่งตะวันออกสิฝั่งขวาก็คือเกาะคิริติมาตินะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยที่ใกล้กับเกาะเนี่ยก็คือประเทศนะฮะสุดท้ายที่เรียกว่าหมู่เกาะนิวเอ
อืมอืม
อเมริกันซามัวนะอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของ คิริติมาตินะครับเขาจะฉลอง เข้าสู่ปีใหม่เขาดาวเนี่ย ในวันพรุ่งนี้เวลาบ้านเราตอนเรา1 ทุ่ม พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ของเรา1 ทุ่ม
ใช่
เขาก็เข้าสู่ปีใหม่
ใช่เขาเพิ่งจะวันที่1 มกรา
ของเขาเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยฉลองก่อน
ใช่
อีกด้านหนึ่งเนี่ยสุดท้ายเลยใช่ไหมอ๋อ
ถูกต้องนะฮะ คือคนละแบ่งขั้วโลกพอดีอ่ะ
คิริบาสใช่ไหม
ใช่ฮะ คิริบาสเนี่ยก่อนนะประเทศแรกเลย คิริบาสเข้าไปแล้วตอน 5 โมงเย็นส่วนประเทศนิวเอ อเมริกันซามัวเนี่ยจะมาตอนวันพรุ่งนี้1 ทุ่มบ้านเรา
เออ
เขาเพิ่งจะเที่ยงคืนของวันที่1 มกรา
เออ
นี่ท่านผู้ชมฮะ เราก็รอนะฮะท่านผู้ชมฮะอีก4 ชั่วโมงกว่า อีก4 ชั่วโมงกว่า ก็จะสว่างไสวกันทั่วประเทศนะครับก็จะเสียง
อืม
happy กรี๊ดเสียงพลุเสียงอะไรแบบมีความสุขกันนะครับ
นี่ ส่วนในประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งในกรุงเทพไฮไลท์ที่พูดกันทั้งวันนี้นะก็ไม่พ้นสองที่ที่ไอคอนสยามแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะก็ทั้งสองที่นี้ในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยนั้นก็เข้มงวดกวดขันมากนะฮะแล้วก็ศิลปินนักร้องดารานักแสดงที่จะขึ้นเวทีของทั้งสองจุดนี้ก็โอ้โห
ครับ
คับคั่งมาก
ใช่
ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลยนะฮะไอคอนสยามเนี่ยไฮไลท์ของเขาเนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะความจริงแล้วเขาก็มีงานมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเย็นๆด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ไฮไลท์ของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 20 ประมาณนี้ลิซ่าขึ้นเวทีตามกำหนดการของไอคอนสยามที่จัดงานในวันนี้นะครับเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 17:55 น.ซึ่งตอนนี้ก็ไปแล้วประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ Opening Show เนี่ยนะฮะก็เริ่มประมาณ 6:30 น.นะครับ แล้วก็ทุ่ม 10 นาทีก็จะเป็นนนทนนท์ 2 ทุ่ม PP บิวกิน 2 ทุ่ม 55 Atlas นะครับ 3 ทุ่มครึ่ง 4EVE นะฮะ แล้วก็ 4 ทุ่มครึ่งเจฟสเตอร์ 5 ทุ่ม 20 ลิซ่า นี่นะฮะแล้วก็เที่ยงคืน 15 จนถึงตีหนึ่งก็จะเป็นเป๊กผลิตโชค ในตามนี้เลยนะฮะอันนี้ของไอคอนสยามแล้วก็ถ่ายทอดสดนั้นโอ้โหหลายช่องทางท่านผู้ชมไป เลือกดูนะฮะทั้งแพลตฟอร์มของทีวีทั้งแพลตฟอร์มของออนไลน์นะฮะ
ก็คนจะดูที่นี่ประมาณ30 ล้านคนขึ้นดูทางถ่ายทอดสด
ใช่
30 ล้านคนขึ้นนะท่านผู้ชมฮะ
ใช่
แล้วก็ ทั้งไอคอนสยามและเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะ ไปขึ้นจอ จัตุรัสไทม์สแควร์ที่นิวยอร์กเหมือนกัน
อ๋อโอ้โห
ไอคอนด้วยนะฮะและไอคอนเนี่ยน่าจะสื่อใหญ่อย่าง CNN เนี่ยเวลาเขาประเทศไหนเข้าสู่ปีใหม่เนี่ยเขาก็จะเอาไปรายงานทาง CNN นะฮะก็จะทำเป็นคลิปนะฮะประเทศไทยเข้าใจว่าทาง
เออเออเออ เออเออเออ
CNN เนี่ยจะเอาที่คุ้งน้ำเจ้าพระยาก็คือไอคอนสยาม
อ๋อ
เป็นสัญลักษณ์
ที่เขาจะเจาะหน้าจอเป็นช่องๆใช่ไหมประเทศไหนถึงก่อนเออ
ใช่ใช่ ถูกต้องนะฮะ นี่เห็นไหมข้างบนนะ ตึกนี้เป็นตึกโฆษณาโดยเฉพาะเลย
<laughs> ใช่
นี่จัตุรัสไทม์สแควร์ที่นิวยอร์กนะ ที่นิวยอร์กใครเคยไปแล้วก็คงจะ แบบ มีความทรงจำที่ดีนะฮะเห็นไหม ตอนนี้ก็เนืองแน่นแล้วนะฮะ นี่เป็นสถานที่เขาดาวนะ top อาจจะ top three ด้วยซ้ำไปของโล
อืมอืม
กซึ่งดูจริงๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชมฮะ แต่มันเป็นย่านเก่าแก่
ย่านเก่าแก่
ใช่ไหมวิวเวิลด์แม่น้ำอะไรก็ไม่มีสะพานโครงเหล็กอะไรก็ไม่มีเป็นตึก
ใช่ ใช่ ใช่
เห็นไหม
ถ้าดูกี่ปีกี่ปีก็จะเป็นรูปนี้ นะฮะแล้วก็จะปิดท้ายด้วยลูกบอลยักษ์ใช่ไหม
ใช่รูปคริสตัลแค่นั้นเองนะฮะ เห็นไหม ฉะนั้นติดตามกันนะครับ แล้วก็ มีรายงานมาจากภูเก็ตท่านผู้ชมฮะ ภูเก็ตนักท่องเที่ยวนะครับคือภูเก็ตเนี่ย ที่แหลมพรหมเทพได้ชื่อว่าเป็นดินแดนที่พระอาทิตย์ตกสวยที่สุด
อืม
ในประเทศไทยและเดี๋ยวพรุ่งนี้แสงแรกของเราเนี่ยก็คือที่โขงเจียมไงใช่ไหมโขงเจียมที่เราไปมา
อ่า ใช่
อำเภอสุดท้ายของไม่ใช่อำเภอสุดท้ายอำเภอตะวันออกสุด
อืมอืมอืม
อำเภอตะวันออกสุดของประเทศไทยอำเภอที่จะได้รับแสงแรกของปีใหม่ก่อนอำเภออื่นก่อนอีก8คือทั้งหมด878อำเภอเนี่ยอำเภอโขงเจียมจะได้สัมผัสแสงแรกแล้วก็อำเภอ สุดท้ายนะฮะอำเภอเมืองภูเก็ตที่ แหลมพรหมเทพตำบลราวัย อันนี้พระอาทิตย์ตกสุดท้ายนะฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่ตกสุดท้ายคือพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดเอาบอกสุดท้ายไม่ได้
เออเออเออ
ใช่ไหมนี่ฮะ
คนจะไปดูพระอาทิตย์ตกก็ต้องดูตรงนี้
ใช่ แหลมพรหมเทพเขาบอกว่ามันสถานที่ก็โรแมนติกนี่บรรยากาศตอนเย็นวันนี้ฮะ ผู้คนก็ไปกันคึกคักนะฮะ เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่มีชื่อเสียงเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นคนไหม เต็มไปหมดนะฮะ เต็มไปหมด
โอ้
แล้วก็สภาพทำเลมันก็เหมาะมันเหมือนกับอัฒจันทร์ลงไปอ่ะดูอะไร
เออ
ดูพระอาทิตย์
ใช่ใช่เห็นไหมมันเป็นทางลาดลงไป
เนี่ยมันเป็นทางลาดลงไปเลยนะฮะ
คือทุกคนได้เห็นน่ะ
ใช่ใช่ไม่บังกัน
ใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ย ยืนอย่างเงี้ยไม่บังกันทุกคนได้เห็น
มันเป็นอัฒจันทร์ธรรมชาติเลยอ่ะ เหมือนกับเราเวลาเราไปดูบอลเนี่ย อันนี้ดูพระอาทิตย์แค่นั้นเองฮะ
อืม
นี่นั่งดูกันอย่างนี้เลยยืนดูกัน อันนี้ภาพเย็นวันนี้ท่านผู้ชมฮะนี่คือภาพเย็นวันนี้นะฮะ
โอ้โหนี่แล้วก็วันนี้ท่านผู้ชมครับก็ ในกรุงเทพ จุดที่เป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของในกรุงเทพถ้าหากว่า จะไปไหว้พระ
ครับ
นะฮะก็คือแถวสนามหลวงตอนนี้ถ้าไปตรงนั้น ไหว้อะไรได้บ้าง เข้าไปไหว้วัดพระแก้ว ศาลหลักเมือง พระธาตุเขี้ยวแก้วโอ้โหไปเนี่ยได้3ที่เลยฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะช่วงนี้นะฮะ ก็คนก็จะไปที่นั่นเยอะนะครับศาลหลักเมืองวันนี้ก็คึกคักนะครับไป ไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองผูกผ้าแพรเติมน้ำมันตะเกียง ก็คะเนกันว่า ตัวเลข 5,000 คนต่อวันเป็นอย่างต่ำนี่ที่ศาลหลักเมืองนะครับ ส่วนมากก็จะเอาฤกษ์เอาชัยเนี่ยนะไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ นี่นะเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ คืนนี้นะครับท่านผู้ชมฮะศาลหลักเมืองเปิดทั้งคืน
อ๋อ
ยาวเลยนะท่านเข้าดาวเสร็จจะไปไหว้ศาลหลักเมืองก็ได้แล้วจะอยู่นั่นจนถึงเช้า6 โมงเช้าก็มีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์10 รูป จากวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามก็จะมารับบิณฑบาตนะครับตอน6 โมงเช้า เนี่ยนะฮะ แล้วก็วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วคนก็ไปทำบุญที่นั่นเยอะชาวต่างชาติก็ไม่น้อยที่ไปวัดพระแก้ว นี่นะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุเขี้ยวแก้วจากจีนที่นำมาประดิษฐานอยู่ในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี่ตั้งแต่ 4 ธันวาคมถึง 14 กุมภาพันธ์นะครับก็ 73 วัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าไปแถวท้องสนามหลวงท่านสามารถกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทั้ง 3 ที่นี้เลยนะ คุ้มเลยเป็นสิริมงคล
ยอดมาก
ต้อนรับปีใหม่
ใช่ แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับท่านผู้ชมฮะโดยเฉพาะที่บริเวณศาลหลักเมืองนะฮะ
ครับ
ศาลหลักเมืองก็สถานที่คับแคบนะฮะ แล้วก็บทสวดบทอะไรก็ อาจจะค่อนข้างยาว ฉะนั้นถ้าใครสวดเสร็จแล้วก็คือจะมีบทสวดติดอยู่ทั้ง4ด้านนะฮะ
ใช่ใช่
ติดอยู่ทั้ง4ด้านเสร็จแล้วพอสวดเสร็จก็ รีบปลีกตัวออกมานะฮะให้ท่านอื่นได้เข้าไปสวดบ้างนะครับก็เข้าไปอย่าง สงบเสงี่ยมแล้วก็เงียบๆนะฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะ คนเด็กๆหนุ่มๆสาวๆก็ไปกันเยอะ นะฮะ
ใช่ ใช่
หนุ่มๆสาวๆก็ไปกันเยอะ น่ารักมากนะฮะ แล้วก็ที่เชียงใหม่ท่านผู้ชมฮะ โลกออนไลน์ได้แชร์ภาพนักท่องเที่ยวจำนวนมากไปสัมผัสลมหนาวและก็รอชมแสงแรกที่ดอยอินทนนท์นะครับในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่นี้ก็ทำให้การจราจรบนถนนจอมทองดอยอินทนนท์นะครับโอ้โหคับคั่งยาวเหยียดท่านผู้ชมฮะ นี่ก็รถเคลื่อนตัวไปได้ช้าๆนะครับ แล้วก็มีคนเดินทางไปชื่นชมความงามตามธรรมชาตินะฮะ นี่ครับ
เชิญทางนี้เลยนะครับ
อันนี้ก็อาจ จะไม่ได้สนใจในเรื่องของพลุเพลอะอะไรอ่ะใช่ไหม
เอาธรรมชาติล้วนๆเหรอ
เอาธรรมชาตินะฮะ ไปฉลองปีใหม่กันแล้วแต่ฮะแล้วแต่สะดวกนะครับ ใครจะมาทางไปดูพลุก็เชิญเลยนะฮะ
อ่า
ก็มี ทุกแทบจะมีทุกจังหวัดนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวใครจะไปชื่นชมธรรมชาติใครจะไปชื่นชมทะเลหมอกนะฮะหรือว่าใครจะไปสัมผัสอากาศหนาวมันก็จะเป็นอีกบริเวณหนึ่งหรือใครจะไป
อืม
สวดมนต์ข้ามปีก็เป็นอีกบริเวณหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะ
ใช่ใช่
เมืองไทยเราก็ดีแบบนี้นะครับ จุดกลางเต็นท์เต็มหมดฮะท่านผู้ชมฮะ นี่จุดกลางเต็นท์ที่ เพจอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพโพสต์ข้อความวันนี้ลานกลางเต็นท์ดอยปุยเต็มแล้วนะครับแนะนำจุดกลางเต็นท์สำรองก็คือจุดกลางเต็นท์บ้านพักสวนสนน้ำตกมณฑาธารน้ำตกหมอกฟ้านะครับ หรือว่าอุทยานแห่งชาติใกล้เคียงก็ไปที่ อุทยานแห่งชาติขุนขานแม่วางอย่างนี้เป็นต้น
อืม
โอ้โหดูสภาพก็แน่นอนอยู่แล้วฮะ
โอ้โห
เอารถไปค่อยๆขับกันไปนะฮะ
รถ แน่นเต็มเลย นี่นะฮะ นี่เชียงใหม่ยังมีที่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฮะก็ที่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงนะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยา นี่นะฮะชาวบ้านถือเป็นพระธาตุประจำปีมะเสงหรือว่าปีงูเล็ก ซึ่งเป็นปีของปี 2568 นะครับ นี่นะฮะนอกจากความเชื่อเรื่องปีนักษัตริย์แล้วนะครับวัดเจ็ดยอดก็ยังมีความสวยงามมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในการสร้างบ้านแปลงเมืองเชียงใหม่ในอดีตนะครับ นี่นะฮะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับเข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเจ็ดยอด นี่นะฮะ บางคนก็เห็นว่าวัดนี้นะฮะเป็นพระธาตุประจำปีมะเสงก็จะพาลูกพาหลานหรือคนที่เกิดปีมะเสงเนี่ยก็มากราบไหว้ขอพรนะฮะ
ปีมะเสงปีหน้าเลย
ใช่
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปีมะเสงแล้วฮะ
งูเล็ก
ใช่ และใครจะเกิด ใครจะเกิดใน วันนี้หรือว่าวันที่1 มกราคมใช่ไหม
อืม อืม
ตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนท่านผู้ชมฮะที่ก็ ไม่ได้พักผ่อนนะไม่ได้หยุด ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้พาครอบครัวไปเที่ยวที่แน่ๆก็คือบรรดาตำรวจทหารทั้งหลายโดยเฉพาะตำรวจทั้งหลายก็ต้องเสียสละเป็นอาชีพที่เสียสละมากนะก็ต้อง คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
อืม
คอยดูแลรักษาความปลอดภัยดูแลความสงบนะฮะทุกจังหวัดครับตำรวจทุกจังหวัดในค่ำคืนนี้เหนื่อยแล้วก็บรรดาหมอพยาบาลใช่ไหม
ใช่
หมอพยาบาลตามโรงพยาบาลต่างๆเพราะว่าจะมีคุณแม่จำนวนหนึ่งซึ่ง
ใช่
ก็กำลังจะคลอดน้องคือเวลาเกิดมันเลือกไม่ได้ ใช่ไหม บางมีไหมฮะคุณแม่บางคนแบบโอ้ท้องมาวันนี้แบบจะเกิดวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าจะเกิดความจริงจะเกิดตั้งแต่เมื่อวานแหละแต่อั้นเอาไว้อั้นเอาไว้
อ่านไว้วันนี้เหรอ
ใช่อยากจะให้ลูกเกิดวันที่1ไม่ใช่วันนี้ด้วยอั้นอีกสัก4
อ๋อ
ชั่วโมงอ่ะ
ใครเกิดวันที่หนึ่ง
ใช่ให้เกิดวันที่1 มกราคม มีนะคุณธีระ
<laughs>
และโดยเฉพาะยิ่งยุคนี้ใช่ไหมแบบผ่าคลอดอ่ะ
ผ่าคลอด
ใช่ไหมผ่าคลอดถ้าเกิดเวลาที่จะ คลอดน้องเนี่ย30 31 1 2เนี่ย ก็จะขอสมมติกำหนดผ่าคลอด วันที่4หรือว่า5 มกราคมก็บอกคุณหมอเอาวันที่1เลยก็แล้วกัน
เออ
อีก 3-4 วันเอง
เออ
นะเอาเลย1ลูกดิฉันเกิดวันที่1
เออ เวอร์
มกราคม
โอ้โหสวยเลย
ใช่ไหม น้องปีใหม่เลยน้องปีใหม่มาเลยอ่ะ
ตัวเลขสวยเลย
ใช่ไหมฮะ ก็ขอให้ใครก็ตามแต่ที่จะคลอดน้องใน วันนี้พรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะฮะได้ ลูกสาวหรือว่าลูกชายก็ เจริญเติบโตแล้วก็รับขวัญปีใหม่ไปด้วยนะฮะก็เป็นปีงูเล็กปีมะเสงนะฮะ
สุขภาพแข็งแรง ครับ นี่นะฮะก็ท่านผู้ชมฮะตำรวจ เมื่อกี้พูดถึงตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็แนะนำในช่วงปีใหม่ห้ามไม่นะสำหรับในช่วงปีใหม่นี้นะครับ หนึ่งก็คือไม่เมาแล้วขับก็คือไม่ขับรถหลังจากที่เราไปเมาสุราหรือว่าไปดื่มเหล้ามานะครับ นี่นะฮะเพราะนำไปสู่อุบัติเหตุได้ ไม่ยิงนะหมายถึงไม่ยิงปืนขึ้นฟ้า โอ้โห
ไม่ได้เลยนะฮะ
ปีใหม่นี้เนี่ยทำอะไรที่มันเป็นสิริมงคลยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยไม่ใช่สิริมงคลแน่นอน
อันนี้เลวร้ายมากนะฮะ
เลวร้ายเลย
ยิงปืนขึ้นฟ้าข้างบนมีเครื่องบินนะอย่าลืม
ใช่ <laughs> มันไม่ถึงเครื่องบินกระสุนมันจะตกใส่หัวคน นี่ ไม่ลอยนะฮะก็คือไม่ปล่อยโคมในพื้นที่ห่วงห้ามหรือว่าใกล้สนามบินเพราะอันตรายมากนะความจริงแล้วเนี่ยช่วงปีใหม่ก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยโคมนะ ฮะ ไม่เชื่อก็คือไม่หลงเชื่อมิจฉาชีพที่หลอกลวงด้วยการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่หลอกให้โอนเงินมาตรวจสอบหลอกขายสินค้าหลอกให้กดลิงก์อะไรต่างๆนานานะครับ และข้อ5ไม่ลืมที่จะล็อกรถล็อกบ้านให้เรียบร้อยนะครับตรวจสอบทรัพย์สินมีค่าของตัวเองตอนที่ต้องออกไปท่องเที่ยวนะฮะนี่คือ5ไม่ เมาแล้วขับไม่ยิงไม่ลอยไม่เชื่อแล้วก็ไม่ลืมนะฮะ
นี่ ท่านผู้ชมฮะมี วันนี้มีผู้โดยสารนะครับ ที่ใช้ Facebook คุณณรงค์ศักดิ์เขาโพสต์คลิป วิดีโอขณะโดยสารบนเครื่องบินสายการบินที่จะ ไปจากดอนเมืองไปน่านนะเย็นเมื่อวานนี้นะไม่ใช่วันนี้เมื่อวานนี้ปรากฏว่าเครื่องบินบินไม่ขึ้นกัปตันพยายามถึง2
ครับ
รอบแต่ไม่สำเร็จนะแล้วก็ต้องกลับมาหลุมจอดเพื่อตรวจสอบในคลิปเป็นการบินขึ้นครั้งที่2และเมื่อบินขึ้นไม่สำเร็จก็มีผู้โดยสารบอกกับแอร์โฮสเตสว่าแอร์กลับก่อนได้ไหม นี่ฮะแอร์กลับก่อนได้ไหมหรือมึงแอร์น้องไม่ไปแล้วได้ไหม
เหรอ โอ้
ไม่ไปแล้วได้ไหมนะนี่ฮะมีคลิปไหมฮะเดี๋ยวดูคลิปท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวดูคลิปนะฮะ
ได้
กลับครับกลับไม่ขึ้นแล้วกลับเลยดีกว่า โอ้ตาย วนกลับ เอ้ย ไม่พร้อมจะฝืนครับกลับเลยครับ แอร์กลับก่อนได้ไหมแอร์ไม่ไปแล้วได้ไหม ตอนนี้ แต่ว่า
นี่ท่านผู้ชมฮะก็ล่าสุดนะครับ ทางด้านของ นกแอร์ครับ หลังจากมีผู้โดยสารไปโพสต์แบบนี้นกแอร์ได้ชี้แจงเส้นทางเที่ยวบิน DD176 ดอนเมืองน่าน เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อเครื่องบินกำลังจะวิ่งขึ้นจากทางวิ่งนักบินตรวจพบปัญหาทางเทคนิคบางประการจึงตัดสินใจยกเลิกการวิ่งขึ้นและนำเครื่องบินกลับไปที่หลุมจอดอีกครั้งโดยการตัดสินใจอยู่ภายใต้ข้อกำหนดและมาตรการด้านความปลอดภัยสากลทุกประการสายการบินนกแอร์ให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยเป็นลำดับแรกจึงต้องตรวจสอบเครื่องบินโดยละเอียดก่อนนำกลับมาให้บริการอีกครั้งและได้มีการนำเครื่องบินลำทดแทนมาให้บริการในเที่ยวบินนี้นะครับมีการล่าช้าออกไปเป็นเวลาทุ่ม 20 สายการบินนกแอร์ขออภัยผู้โดยสารทุกท่านสำหรับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ที่สุดเอาลำอื่นมาแล้วก็บินไปได้นะครับแต่ว่าทางนกแอร์เขาชี้แจงบอกว่านักบินตรวจพบปัญหาทางเทคนิคบางประการและไม่ขึ้น
อืม
อันนี้ถือว่าถูกต้อง
อืมอืม
ไม่ทราบว่าเจออะไรนะ
เออ
ไม่ทราบว่าเจออะไรแต่เมื่อกำลังจะขึ้นแล้วมันไปเจอเข้าปุ๊บนักบินไม่บินขึ้น
อืมอืม
อันนี้ถือว่าให้ความสำคัญ
นี่ แต่คุณพี่ที่เขานั่งอยู่ในเครื่องบินเนี่ยเขาอธิบายว่ามันขัดข้องคือครั้งแรกเครื่องกำลังจะขึ้นออกไปได้นิดเดียว คือตั้งลำแล้วกำลังจะขึ้นแล้วเครื่องดับ ดับกัปตันก็ขับวนมาใหม่ตั้งลำใหม่เครื่องแล้วคราวนี้ก็เร่งเครื่องมาดีเลยนะแต่เครื่องเสียงดังมากพอวิ่งออกไปอย่างเร็วกำลังจะเทคตัวขึ้นปรากฏว่า ตอนนั้นเขาก็สังเกตสงสัยพี่คนนี้เขาขึ้นบินบ่อยเขาบอกทุกทีเครื่องบินจะยกตัวเนี่ย จะอยู่ตรงกับโรงจอดของเครื่องบินกองทัพอากาศโรงแรก
อ๋อ
แต่นี่มันเลยมาถึงโรงที่สองเอ๊ะทำไมมันยังไม่ยกตัวเครื่องก็เร่งแล้วนะตอนนั้นเครื่องเสียงดังสักพักหนึ่งเบรกหัวทิ่มแล้วท่านผู้ชมดูทางภาพซ้าย ปีกชะลอการบินเนี่ยกางขึ้นมาฟุบ ดูฮะ
พี่เขารู้เลย
ใช่ แล้วก็ทีนี้ก็วนกลับไปเป็นรอบที่2ทีนี้กัปตันก็ประกาศว่า เครื่องขัดข้องนะฮะต้องกลับไปหลุมจอดแล้วก็รอเปลี่ยนเครื่องโอ้โห พี่เขาก็ยังมองในแง่ดีว่าดีแล้วล่ะที่กัปตันไม่ฝืนขึ้นไป
ใช่ใช่นะ <laughs> คน มีเสียงอะไรนี่เขาใส่เป็นซับหมดเลยนะ อะไรนะไม่ไหวอย่าฝืน
ไม่ไหวอะฝืน
<laughs> แอร์
กลับ
กลับก่อนได้ไหม
ไม่ขึ้นกลับเลยดีกว่า
โอ้
โอ้ตาย
โอ้
นี่ฮะปีกที่มันต้านลมเนี่ยขึ้นมาเลย
โอเค ใช่ใช่
เฮ้ย
มันเหมือนกับมันวูบวูบไปนะ
ใช่
พร้อมอย่าฝืน กลับเลยครับ
เอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรากลับมาวันนี้ ก็จะมีเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะจะมี พระราชทานพรปีใหม่
ครับ
จากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะและเดี๋ยวก็จะมีท่านนายกจะมีผู้นำทางศาสนามาให้พรนะครับ หลังจากข่าวในพระราชสำนักนะเดี๋ยวก็จะมีข่าวพระราชสำนักและเดี๋ยวก็จะมีท่านผู้นำศาสนาต่างๆนะ ก็เป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีนะในวันขึ้นปีใหม่นะครับ
ครับ นี่ฮะ
อย่าง วันนี้ท่านผู้ชมฮะคุณชวนหลีกภัยนะครับคุณชวนหลีกภัยสสประชาธิปัตย์อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรได้อวยพรปีใหม่ให้พี่น้องคนไทยนะครับเนื่องในวันขึ้นปีใหม่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงของท่านชวนหลีกภัยนะครับ
ปีใหม่ 2568 เราได้ผ่านเหตุการณ์ปี 2567 มาทั้งบวกและลบมากมายนะครับ ก็ในวิถีชีวิตของพวกเราทุกคนก็คงจะเจอทั้งสิ่งและดีร้ายต่อไปในอนาคตเช่นเดียวกัน แต่หวังว่าขอให้ส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่ดี และขอให้พี่น้องประชาชนได้ ประสบความสำเร็จในภารกิจด้วยความมุ่งมั่นพยายาม นโยบายส่วนตัวผมนั้นอยากให้คนไทยมีความเข้มแข็งโดยการช่วยตัวเองได้ จึงไม่ค่อยสนับสนุนในการที่จะทำให้คนอ่อนแอแจกเงิน แต่อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสได้สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยความมุมานะตัวเอง และเราจะภูมิใจ และพี่น้องจะไม่มีวันตกต่ำครับถ้าทำอะไรด้วยตัวเอง แต่ว่าถ้ารุ่งเรืองด้วยเงินแจกเนี่ยมันไปไม่รอดเนี่ยวันหนึ่งมันก็ย้อนกลับไปสู่ความยากจนและการช่วยตัวเองไม่ได้ผมหวังอย่างนี้ว่าพี่น้องจะได้ตระหนักนะครับ เงินใครก็อยากได้ แต่ว่าขอให้ตระหนักว่าเราต้องพยายามพัฒนาตัวเราเองให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองไม่เราจะสู้ก็ไม่ได้ครับขอให้พี่น้องทั้งหลายได้เจริญด้วย จตุพิธพรชัย อายุวรรณะสุขภละสำหรับพี่น้องชาวพุทธและขอให้มีความสันติสุขมีความเจริญรุ่งเรืองสำหรับพี่น้องที่มีความเชื่อทางศาสนาอื่นๆครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับปีใหม่
นี่ชวนหลีกภัยนะฮะ
นี่ อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
2568 เราได้ผ่าน
ใช่
ก็ให้พรในวันปีใหม่ก็ถือว่าเป็น
เหตุการณ์ปี 2567 มา
ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการการเมือง
ทั้งบวกและลบมากมายนะครับ
ใช่ใช่
นะฮะ
ก็
ก็ขอให้ทุกคนสร้างความเข้มแข็งด้วยตัวเอง
ในวิถีชีวิตของพวกเราทุกคนก็คงจะ
ครับ
นะฮะ
เจอทั้งสิ่งและดีร้ายต่อไป
นี่อีกท่านหนึ่งนะฮะ คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะก็มีการอวยพรปีใหม่ให้กับคนไทยด้วยนะฮะ
ผมพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติครับ ในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2568 นี้ครับ ผมและสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติทุกคนขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่น้องประชาชนเคารพนับถือโปรดดลบันดาลและคุ้มครองให้พี่น้องประชาชนทุกท่านพร้อมครอบครัว มีแต่ความสุขความสำเร็จมีลูกหลานที่นำความชื่นใจมาให้กับพี่น้องทุกคนในปีหน้านี้อย่างเต็มที่ทุกคนขอให้พี่น้องทุกคนประสบความสุขแล้วก็เดินทางไปเที่ยวไหนก็ขอให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุอันตรายต่างๆครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดคุ้มครองพี่น้องทุกคนให้มีความสุขและมีความมั่นคงในครอบครัวทำมาค้าขาย ได้ยิ่งขึ้นไปกว่าปีที่แล้วนะครับขอบคุณครับ
หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะ
ครับ
นี่ครับ เอาละฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวในพระราชสำนักและเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อช่วงหน้านะอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ